สวัสดีครับ ผมนายธนนนท์เรืองรัตน์วรกุล เลขประจำตัวสองสองสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายมนัสกร มีเถื่อนเลขประจำตัว สองสี่หนึ่ง ครับ ใบงานที่ แปดจุดหนึ่ง ออกแบบ Ladder Diagram ของระบบไฟจราจรตาม Timing Diagram ครับ Input มี เอ็กซ์ ศูนย์ เท่ากับ on เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ off Output มี วาย หนึ่ง เท่ากับไฟสีแดง วาย สอง เท่ากับไฟสีเขียว วาย สาม เท่ากับไฟสีเหลืองครับ เมื่อกด on ไฟสีแดงจะทำงาน สาม วิครั้งครั้งเดียวครับ และเมื่อไฟสีแดงทำงานครบ สาม วิ ไฟสีเขียวจะทำงานต่อ ห้า วิครับ และไฟสีเหลืองจะทำงานต่อ สาม วิครับ และไฟสีแดงจะทำงานต่อ แปด วิครับ และทุกอย่างจะวนลูปแบบนี้ตลอด และเมื่อกด off ทุกอย่างจะหยุดการทำงานครับ
ครับขอบคุณครับ